แบ่งปันวิธีทำดอกกุหลาบผ้าเอาไว้ตกแต่งชุดหรือเสื้อ ดอกกุหลาบผ้างานประดิษฐ์ประดอย วิธีทำทำง่ายๆ ก่อนจะเข้าไปเรียนรู้ศึกษา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในการเรียนรู้ ไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ
มาดูวิธีทำดอกกุหลาบผ้านะคะทำด้วยเศษผ้าเอาไว้ตกแต่ง เสื้อนะคะ เตรียมผ้าที่เราเรามีนะเป็นเศษผ้าหรือว่าผ้าเป็นเม็ดก็ได้แล้วแต่เราเอาที่เรามีนะคะอันนี้จะเป็นเศษผ้าเอาไว้ทำกุหลาบไว้ตกแต่งเราจะใช้ในส่วนของผ้าเฉลียงนะคะตัดเป็นเกรนผ้าเฉลียงดอกกุหลาบจะได้ขดสวยๆนะคะพับแบบนี้เลย เป็นมุมผ้าเฉลียงนะประมาณนี้ นี่ค่ะ มันเป็นเศษผ้าเท่าที่มีนะคะ พับสันทบเลยนะคะ ความกว้างของผ้าที่เราสันทบเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ใหญ่อยู่ประมาณ ตัดเหลือๆเอาไว้เลยนะคะประมาณสองนิ้วนะคะทบเข้าไปเสร็จเราก็ตัดอยู่ประมาณสองนิ้วคือเหลือๆแล้วนะเหลือเราค่อยตัดทิ้งถ้าเกิดมันเล็กไป มันแก้ไขไม่ได้เราต้องตัดใหญ่ไว้ก่อนก็คือทบเข้ามาเสร็จก็คือสองนิ้วนะคะตัดเหลือๆ นะคะ ตัดไปเลย นี่ค่ะตัดไปเลย ทำความยาวในส่วนของความยาวแล้วแต่แต่แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราชอบ ความยาวของผ้าที่เราจะตัด มันจะประกอบไปด้วยความใหญ่ของดอกกุหลาบนะคะเราอยากได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่เราจะตัดผ้าความกว้างใหญ่ขึ้นและความยาวยาวขึ้นนะคะถ้าผ้าใหญ่ขึ้นหรือจำนวนความยาวยาวขึ้นเราจะได้ดอกกุหลาบที่ใหญ่ๆแต่นี้อันนี้พอประมาณนะคะอันนี้คร่าวๆพอสังเขปนะคะเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ ความกว้างนะคะดอกกุหลาบ ทบผ้าเฉลียงนะคะเรียบร้อยความกว้างประมาณสองนิ้วสองนิ้วกว่าๆเดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งนะคะถ้าเกิดมันใหญ่ไปทีนี้ความยาวนะคะวัดเลย ประมาณยี่สิบนิ้ว นะคะ ทบ นะคะทบเข้าไป ด้านที่โชว์เอาไว้ข้างนอกนะคะทบด้านที่ไม่โชว์เอาไว้ข้างในตรงนี้ทบเข้าไปค่ะแบบนี้เลย นะคะ ก็จะพูดแข่งกับสายฝนนะคะฝนตกสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยแวดล้อมไม่อำนวยนะคะแต่ว่าก็จะทำเพราะว่ามันเป็นงาน ของเรา นะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะหาวิธีทำดอกกุหลาบผ้าง่ายๆเป็นผ้าเฉลียงนะคะผ้าเฉลียงเขาจะยืดหยุ่นได้ดี นะคะ จะปูกาวก็ได้หรือไม่ปูกาวก็ได้นะคะในส่วนของผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายแต่ของก้อยตัวนี้ไม่ปูนะ ตรงที่เราจะเริ่มสังเกตตรงมุมผ้าตรงนี้นะคะให้ตัด ให้เข้าโค้งแบบนี้นะโค้งแบบนี้ นี่เลย หัวท้ายทั้งสองฝั่งตัดเหมือนกันค่ะความยาวก็จะประมาณยี่สิบนิ้วนะคะ ประมาณนี้ เราจะใช้จักรเดินเส้นห่างๆปรับฝีจักรให้ห่างนะคะ ปรับฝีจักรให้ห่างเราจะเดินสองเส้นนะ เริ่มแบบนี้เลยนะ มองเห็นกันอยู่เนาะ ทำดอกกุหลาบเอาไว้ประดับเสื้อหรือชุดนะคะ ดอกหนึ่งสองดอกได้หมดค่ะ ปรับฝีจักรให้ห่างนะคะแล้วก็เป็นไปได้ ให้ทำให้ได้ของเราด้านล่างให้เป็นถั่วงอกนิดนึงเวลาเราดึงรูดจะได้ง่ายๆนะคะ ปรับได้ให้เขาหลวมนิดนึงในส่วนของด้านล่างก็คือหมุนจมูกจักรของเราตรงนี้เนี่ยๆตัวปรับมองเห็นกันอยู่เนาะ ความกว้างของผ้านะคะเนี่ยเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังความกว้างของผ้าตรงนี้เราทบแบบกว้างถ้าเกิดเราอยากได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆนะคะเราสามารถเพิ่มความกว้างของผ้าออกมาได้และความยาวเพิ่มขึ้นไปได้นะคะอันนี้ในส่วนของดอกนี้ที่เราจะทำความยาวของผ้า ยี่สิบ นิ้วนะคะทบผ้าเสร็จเรียบร้อยสองนิ้วนิดๆนะคะถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวค่อยตัดออกนะคะประมาณนี้ค่ะเดินไปเรื่อยๆค่ะเราจะเดินเส้นได้ทั้งหมดสองเส้น พอถึงตรงที่เราจะจบเราก็เย็บโค้งแบบนี้เลยนะตามผ้าที่เรา ตัดเข้าแหลมๆคล้ายๆหัวเต่านะคะประมาณนี้นี่ค่ะ ปรับฝีจักรให้ห่างเลยนะปรับได้ให้หลวมค่ะเราจะได้ดึงกระตุกง่ายๆหน่อย เรียบร้อยนะคะ เตรียมได้คู่ร้อยได้เอาไว้สอยกึงนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะเตรียมเอาไว้เลยเอาไว้สอยกึงอ๋อเสียงฟ้าร้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยขออนุญาตร้อยได้เตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะได้คู่เอาไว้กึงสอยนี่ค่ะ อันนี้นำนำดอกกุหลาบแบบนี้นะคะไปปรับใช้ใส่กับเสื้อหรือว่าชุดของเราได้นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะดึงกระตุกได้ส่วนที่เข้าแบบหลวมๆข้างล่างก็คือส่วนที่เป็นถั่วงอกที่เราปรับได้เอาไว้ที่เป็นถั่วงอกนะคะจะได้ดึงง่ายๆนะคะจะได้ดึงง่ายๆ นี่ค่ะ ได้สองเส้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะหาตัวช่วยก่อนนี่ค่ะดึงเบาๆนะคะเดี๋ยวได้ขาดการดึงรูดตอนที่เราจะเริ่มม้วนนะคะ เรารูดน้อยๆรูดน้อยๆเพื่อที่จะได้ดอกตูมในส่วนของส่วนกลางของดอกกุหลาบนะคะแต่ถ้าเราดึงรูดเยอะๆแบบนี้ ดอกกุหลาบเขาจะบาน นะคะฉะนั้นเราจะรูดน้อยๆก่อนค่อยๆม้วนนะคะค่อยๆม้วนค่อยๆดึงให้ดอกกุหลาบเขาตูมแล้วค่อยบานออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยตรงนี้ขึ้นอยู่กับดึงการดึงรูดของของผ้าของเราด้วยนะคะ ดึงใจเย็นๆนะคะเดี๋ยว ได้ขาดเสียเวลางานงอกนี่ค่ะ ดูแล้วนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ดอกกุหลาบผ้าผ้าไทยติดหัวไหล่หรือว่าติดตรงชายที่เราผ่านะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดเราอยากได้ดอกกุหลาบดอกเล็กความกว้างของผ้าที่เราตัดจะต้องเล็กลงด้วยและความยาวจะต้องสั้นด้วยนะคะ ถ้าใหญ่และยาวเราจะได้ดอกกุหลาบใหญ่ขึ้นนะคะโอเครูดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูการม้วนห่อนะคะ การม้วนห่อดอกกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆม้วนแบบนี้นะคะตรงที่เรารูดเนี่ย รูดไม่ต้องเยอะนะคะตอนที่เราจะม้วนเก็บเพื่อที่เราจะให้ตรงกลางของดอกกุหลาบเขาเป็นดอกตูมนะคะถ้าเรารูดแน่นดอกกุหลาบมันจะบานนี่ค่ะค่อยๆม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะมองเห็นกันอยู่เนาะ ฝนจ๋า อย่าเพิ่งเท นี่ค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะค่อยๆม้วน พอถึงกลางดอกนะคะการรูดเนี่ยให้แน่น รูดให้ชิดเลยเดี๋ยวก็ขออนุญาตปล่อยตรงนี้ก่อนนะนี่ค่ะเดี๋ยวก็จะรูดตรงนี้ให้แน่นๆ เพราะว่าดอกกุหลาบมันก็จะบานออกบานออกนะคะ ทำบ่อยๆนะคะเราจะได้รู้จังหวะการรูดของมือเรานะคะทำครั้งเดียวไม่สวยนะคะบอกไว้ก่อนว่าทำครั้งเดียวไม่สวยแน่นอนฉะนั้นเราจะต้องทำบ่อยๆด้วยมือของเราเองนี่ค่ะม้วนทีละหน่อยนะคะค่อยๆม้วนแบบนี้เลยนี่ค่ะ ม้วนเก็บ นี่ค่ะม้วนเก็บเลย เห็นช่อเริ่มเป็นช่อแล้วใช่ไหมคะเริ่มเป็นช่อนี่ค่ะ เริ่มเป็นช่อ ตรงที่เรารูดแน่นๆนี่ค่ะรูดแน่นๆเขาก็จะได้ เริ่มบานออกนะคะเริ่มบานออกถ้าเรารูดไม่แน่นดอกกุหลาบมันก็จะตูม ตูมรอบดอกนะคะอย่าลืมว่าเราจะต้องดึงกระตุกในส่วนของผ้า การรูดเนี่ยนี่ค่ะรูดไปให้แน่นๆเลยเนี่ย รูดให้ชิดๆนะคะรูดให้ชิดๆเนี่ย ดอกกุหลาบมันก็จะเริ่มบานออกบานออกนะคะนี่นี่เลย นี่เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะสังเกตได้ตรงมุมนี้ไหมคะเรารูด รูดให้แน่นๆชิดๆเนี่ยมันก็จะเริ่มบานออกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นดอกเป็นช่อเป็นรูปเป็นร่างของดอกกุหลาบนะคะผ้าไทยผ้าลายอะไรพวกนี้ ทำดอกกุหลาบสวยมากนี่ค่ะ นะคะหลังจากนั้นนะคะพอครบรอบเสร็จแล้วแล้วมันจะมีด้ายที่เรารูดเอาไว้ดึงตรงเนี้ยตรงนี้สำคัญอย่าไปตัดออกนะอย่าตัดออกนะคะนี่อย่าตัดออกใช้ม้วนเลยค่ะนี่ใช้วนรอบเอาไว้ก่อนเลยนะคะวนรอบเอาไว้ก่อนนี่ค่ะ วนรอบเอาไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยได้ตรงเนี้ย วนรอบเอาไว้ก่อนให้แน่นๆหลังจากนั้นนะคะ เข็มที่เราร้อยด้ายเอาไว้เมื่อกี้อ่ากำเอาไว้ให้แน่นนะคะกำดอกคว่ำดอกเข้าลงก่อนกำแน่นๆนะคะกำแน่นๆนี่ค่ะ ด้ายที่เราเตรียมเอาไว้กับเข็มนี่ค่ะด้ายคู่เนี่ยนี่ค่ะ เป็นเส้นคู่นะคะสอยสอยกึ่งกึ่งให้รอบเลยนะคะ ให้ดอกกุหลาบเขาแข็งแรงและแน่นนะคะ เสียบทะลุเลยค่ะนี่เลย เห็นไหมคะค่อยๆนี่เลย ดอกกุหลาบจะได้แน่นๆนะคะนี่เลยเสียบขึ้นเสียบลงสวนไปสวนมานะคะระวังเข็มจิ้มมือนะคะเพราะว่าก้อยโดนมาแล้ว นี่ค่ะ เสียบขึ้นเสียบลง นี่คือตัดสองนิ้วกว่าๆนะคะดอกกุหลาบก็ยังจะขายาวนิดนึงหลังจากที่เราม้วนสัดส่วนหรือว่าเก็บในส่วนของ ที่เราม้วนผ้าเขาเอาไว้นะคะเนี่ย นี่เลย นะคะ เห็นไหม ให้แน่นๆเสร็จกำให้แน่นนะคะในส่วนของดอกอยู่ข้างล่างนะคะกำกำแน่นๆได้ตรงนี้ก็ปล่อยเอาไว้ก่อนกำแน่นๆนะคะกำแน่นๆตรงนี้เราจะเจียนออกเพื่อที่เราจะแต่งให้ขาดอกกุหลาบเนี่ย เขาสั้น ขาดอกกุหลาบสั้นๆเวลาเราไป อ่าตกแต่งกับชุดกับเสื้อนะมันจะได้ไม่เป็นดอกลอยๆขายาวๆนะคะอันนี้ค่อยๆตัดออกนะคะเนี่ย ผ้ามันหนาค่อยๆเจียนนะคะอย่าไปเจียนทีครั้งเดียวนะเดี๋ยวกรรไกรเราจะซุดนะกรรไกรเราจะสึก นี่ค่ะแบบนี้เลย ค่อยๆตัดออกทีละหน่อยนะคะ จะบอกว่านอกเรื่องหน่อยนะคะไอเศษพวกนี้นะคะที่เราตัดเอาไว้เนี่ยเก็บใส่ถุงไว้นะคะเอาไว้ไว้ยัดหมอนรองรีด ดีมาก ดีกว่านุ่น ค่อยๆเจียนนะคะ ค่อยๆเจียนค่ะ อันนี้จะเป็นงานพวกงานประดิษฐ์ประดอยนะคะมันเป็นศิลปะของช่างนะคะ ทำเอาไว้ตกแต่งได้หลายอย่างนี่ค่ะเจียนออกแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาเก็บในส่วนของ ขาดอกไม้ให้เขาเรียบร้อยให้เขาสวยงามถ้าเราปล่อยเอาไว้มันก็จะไม่สวยดังนั้นนะคะเห็นไหมเข็มกับด้ายที่ก็ยังคาไว้อยู่ยังไม่ตัดออกนะ นำเศษผ้าที่เหลือ เศษผ้าที่เหลือของเรานี่แหละ เรากะเลยนะคะว่าตรงขาดอกไม้เนี่ยใหญ่แค่ไหนเราก็จะมาทำในส่วนของวงกลมนะคะพับแบบนี้พับเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คร่าวๆเราจะตัดคร่าวๆเพื่อที่จะหุ้มห่อ ตะเข็บที่มันไม่สวยนะคะตะเข็บที่เขาไม่สวยนี่ค่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปวงกลมนี่ค่ะ นำมาวางเราจะเก็บ ส่วนที่ไม่สวยเก็บพับให้เรียบร้อยนะคะวางแบบนี้พับเก็บทีละมุมค่ะแบบนี้จะได้ไม่เห็นตรงรอยรุ่ยของริมผ้านะคะอ่ะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ กึ่งถี่ๆและแน่นๆนะคะ ขาต้นขาดอกกุหลาบเราจะได้แข็งแรงแข็งแรง ตัวนี้นำไปปรับใช้ได้นะคะกับเสื้อกับชุดแสกได้สบายๆหรือถ้าเราอยากได้ดอกเล็กๆนะคะทำเป็นสามดอกนะคะเป็นช่อสามดอกเนี่ยสวยมากนะคะมันขึ้นอยู่กับไอเดียและการการคิดการแต่งการไปติดของชุดและเสื้อของแต่ละท่านนะคะช่างนะจะไม่ความคิดจะไม่ไม่ค่อยจะเหมือนกันสักทีเดียวมันขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะคะ คือทำดอกกุหลาบแบบนี้เพื่อที่ให้เป็นแนวทางนำไปปรับใช้ได้นะคะ นำไปปรับใช้ได้ เราก็จะเก็บตกแต่ง ปิด ส่วนที่ไม่สวยนะคะในส่วนของด้านล่างที่ไม่สวยน่ะเก็บเขาให้ดีๆมันก็จะกลายเป็นงานฝีมือนะคะ ฝนตกหนักมาก นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็ผูกด้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบอ่ะแงนขึ้นมาทีนี้เราก็จัดแจงในตัดแต่งในส่วนของดอกกุหลาบก็ให้สวยงามนะคะเห็นไหมเอ่ยเราก็จะได้ดอกกุหลาบแล้วนะนี่ค่ะ ตรงที่เราค่อยๆม้วนรูดน้อยๆ ตรงด้านในของดอกกุหลาบก็จะเป็นช่อดอกตูมนะคะรูดแน่นๆถี่ๆก็จะค่อยๆบานออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนำไปปรับใช้ได้นะคะวิธีทำดอกกุหลาบผ้า หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขออนุญาตลงไลค์นะคะสวัสดีค่ะ